English ประถม 4 แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 17 ชั่วโมงที่ 1 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 กันยายน 2564 ครูผู้สอนครูชุติมา จตุรนรัศมี สาระที่ 2 ภาษาและวัฒนธรรม มาตรฐาน ต 2.1 เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาและนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ตัวชี้วัดที่ 4/1 พูดและทำท่าประกอบอย่างสุภาพ ตามมารยาทสังคมและวัฒนธรรมของเจ้าของภาษา How are you? Fine, thank you. Good night. How do you do? How do you do? Good morning. Good morning. You are welcome. Sorry. Goodbye. Nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you. Would you like one? Yes, please. Vocabulary. Today วันนี้ Today Today วันนี้ Yesterday เมื่อวานนี้ Yesterday Yesterday เมื่อวานนี้ Tomorrow พรุ่งนี้ Tomorrow Tomorrow พรุ่งนี้ Morning ตอนเช้า Morning Morning ตอนเช้า Noon ตอนเที่ยง Noon Noon ตอนเที่ยง Afternoon ตอนบ่าย Afternoon Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening Evening ตอนเย็น Night ตอนกลางคืน Night night ตอนกลางคืน Holiday วันหยุด Holiday holiday วันหยุด Medicine ยา medicine medicine ยา Goodbye, see you later.